ผมเพิ่งได้บุ้งขัดไม้เก่าขึ้นสนิมมาสองตัวนะครับในราคาหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวเราจะมาลองทำความสะอาดด้วยวิธีการใช้ไฟฟ้ากันนะครับให้เราหาภาชนะครับใส่น้ำตามด้วยเกลือลงไปนะครับ ผมจะใช้ลวดนะครับผูกบุ้งทั้งสองอันไว้ด้วยกันใส่ตัวบุ้งลงไปในภาชนะตามด้วยแท่งเหล็กครับผมจะใช้เครื่องชาร์จแบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับโดยให้ขั้วบวกเนี่ยต่อที่แท่งเหล็กแล้วก็ขั้วลบเนี่ยต่อที่ชิ้นงานนะครับผมจะทิ้งเอาไว้นะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นเราก็มาขัดทำความสะอาดด้วยแปรงครับผมหลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับบุ้งทั้งสองตัวเนี่ยดูเป็นของใหม่ขึ้นมาเลยและเป็นของดีซะด้วยบุ้งตัวแรกนะครับมียี่ห้อก็คือ Nichoson นะครับเป็นของ ยู เอส เอ ซึ่งเป็นยี่ห้อที่เราเนี่ยใช้งานประจำอยู่แล้วครับตัวคมของบุ้งเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับยี่ห้อ Heller นะครับก็ของ ยู เอส เอ เหมือนกันนะครับตัวคมของบุ้งนะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับยังคมอยู่เหมือนเดิมเรามาลองทดสอบการใช้งานกับไม้กระพี้เขาควายกันดูนะครับจะเห็นได้ว่าบุ้งทั้งสองตัวเนี่ยก็ยังกินไม้ได้ดีอยู่เหมือนเดิมครับอุปกรณ์เก่าๆนะครับอย่าเพิ่งทิ้งนะครับให้เราลองนำมาทำความสะอาดก่อนถ้าเป็นยี่ห้อของดีเนี่ยยังไงก็ยังใช้ได้นานครับ